โอ้โห สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับแอโนนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำครับเป็นทริคเล็กๆ น้อยๆครับผมสำหรับคนที่ยังใช้ระบบอนาล็อกอยู่นะฮะเกี่ยวกับการปิดเปิด VTX ในตัวส่งภาพนี่แหละครับวันนี้ได้บอร์ดใหม่มานะครับได้ FC ใหม่มานะเป็น zeez นะครับบอร์ดนี้พังไปครับเพิ่งได้ใหม่มาเนี่ยนะครับตัว VTX ของ rush tank นะครับ VTX นี้เก่าแล้วล่ะ เลยวิธีการต่อนะครับ VTX ก็เมื่อกี้สายเข้า FC ได้เลยนะครับ ตามช่องนี้นะครับ ไฟเลี้ยงด้วยนะครับ ตัวไฟเลี้ยงก็ต้องต่อเข้าตรง FC นะครับ สัญญาณภาพแล้วก็ Smart Audio นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้จำบักกี้จำจุดนี้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาไฟแบตเลี้ยง VTX เลย หรือว่าจะเอาเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับผมก็จำเป็นไฟแบตมาเลยนะครับ เรามาเริ่มบักกี้เลยนะครับ ต่อเข้าไปเลยง่ายๆครับ ไม่ยากครับ ง่ายทุกคลิปครับ นี่นะครับเมื่อกี้เสร็จก็ใส่ VTX เข้าไปครับ นี่เดี๋ยวผมขอไปประกอบให้เสร็จก่อนนะครับขอไปยืดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแดนมาแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ งานหยาบๆนะฮะประกอบเสร็จเดี๋ยวเราไปเซตใน Betaflight นะครับ อธิบายคร่าวๆนะครับ ทุกคนคงมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับโปรแกรมนี้อยู่แล้วนะ ต่อเข้ามาก็ลองขยับดูนะครับ ดินดุกดิกผ่านนะครับ มาที่พอร์ตนะครับ พอร์ตก็ผ่านนะครับ receiver ผ่านนะครับ มาโหมดนะครับ เราจะมาเปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ user นะครับ ของผมใช้เป็น AUX 3 นะ ก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะใช้ AUX ช่องไหนนะครับ สวิตช์ตัวไหนนะฮะ แล้วก็จะมี user แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ disable VTX control นะครับ ถ้าสับสวิตช์มาตรงสีเหลืองก็คือเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็ของผมถ้าเปิดใช้งานก็จะสลับกับไอตัว disable VTX ตัวนี้นะ ปรับเสร็จก็ save ครับ save เสร็จก็ disconnect ออกมาได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ นี่เลยของผมก็จะให้เป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวปิดเปิดนะครับ จะใช้กับรีโมทรุ่นไหนก็ได้นะครับ ใช้กับ VTX ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าบอร์ดรุ่นอื่นผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีโหมดนี้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ปกติเจอแบต VTX ก็ติดนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดดู โอ้โห ใช้งานได้นะครับนี่โอ้ไฟสวยครับเพิ่งสังเกตนะครับว่าเวลาเปิดไฟมันจะวิ่ง <laughs> ตอนอาร์มก็สามารถปิดได้นะครับเวลาเล่นก็อย่าเอานิ้วไปโดนใส่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบบินนะครับ
เตรียมโดรนแบบนี้นะครับ ก็ปิดไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ วางไว้ครับ ไม่เปลืองแบตครับ VTX
ประโยชน์ของมันก็มีนะครับ ตอนชนตกนะครับ ถ้ารู้ตำแหน่งแล้วก็ปิดเลยครับ เป็นการ save ตัว VTX ด้วยนะครับ ไม่ให้มันเสียนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดไปนานๆความร้อนมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ตัว VTX ตัวนี้นะ ยังไงสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ